สวัสดีครับ เรามาพบกับแนวทางคำนวณลาวพัฒนา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับรอบวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สูตรจากเครื่องคำนวณได้ หนึ่ง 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 สามจุดเก้าเก้า และก็ หก สอง จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราเอาด้านหลังของจุดมา รวมกันนะครับ แล้วก็ตีออกมาได้
เราบ่กล้าวะ
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ เก้า
เฮียจะอยู่ก่อน
หนึ่ง เก้า แล้วก็ เก้า เก้า นะครับ สาม ชุดสามนะครับ ก็จะเป็น เก้า เก้า ศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รอฟังผลวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โชคดีร่ำรวยทุกท่านครับ